ฤกษ์ดีจัดงานแถลงข่าว Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ เก้า งานมหกรรมญี่ปุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย จัดโดยบริษัท จี-ยูครีเอทีฟ จำกัด พร้อมด้วยเหล่าพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมกันผนึกกำลังจัดงานอีเวนต์ญี่ปุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชีย โดยในปีนี้ชูคอนเซปต์ Journey to Japan มหกรรมซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ รวมพลังไทยญี่ปุ่น กระตุ้นเศรษฐกิจแห่งปี โดยจะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ สอง ถึงวันอาทิตย์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ โดยรวบรวมศิลปินทั้งไทยและญี่ปุ่นกว่า สามร้อย ชีวิตมาร่วมสร้างความสุขให้กับผู้ที่มาร่วมงาน ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage จี-ยูครีเอทีฟ ค่ะ
ค่ะก็สำหรับงานในครั้งนี้นะคะ Japan Expo Thailand สองพันยี่สิบสี่ จะเกิดขึ้นในวันที่ สอง สาม สี่ กุมภาพันธ์นะคะ ที่นี่เลยค่ะ Central World ลานด้านนอกแล้วก็ด้านในมีทั้งหมดด้วยกัน สิบเก้า โซนนะคะ ก็สำหรับในปีนี้แน่นอนในเรื่องของคอนเทนต์เราจัดเต็มในทุกๆโซนเลยนะคะ ทั้ง สิบเก้า โซนต้องบอกว่าเป็นเหมือนเราจัด สิบเก้า งานในที่แห่งเดียว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศิลปินที่จะบินมากว่า สามร้อย ชีวิตนะคะ รวมถึงศิลปินไทยนะคะ T-Pop แล้วก็ยังมีน้องๆนักแสดงต่างๆนะคะ ที่เข้ามาร่วมผนึกกำลังระหว่างไทยกับญี่ปุ่นในงานในครั้งนี้ภายใต้ธีม Journey to Japan นะคะ ก็คือเราจะยกญี่ปุ่นมาอยู่ที่ Central World แห่งนี้ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับ One Piece นะคะ เราก็จะมี One Piece Cafe อยู่ที่นี่ และหลังจากงานนี้เองเราก็ยังมีในส่วนของ One Piece Exhibition จะเกิดขึ้นนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบ เป็น soft และ สิบสี่ นี่ก็เปิดเต็มนะคะ ก็วันนี้จำหน่ายบัตรแล้ว บอกเลยว่าสำหรับงานในครั้งนี้ใครที่มาจะได้ของสะสม One Piece แบบเป็น rare item นะคะ ก็เราจัดด้วยกันที่ชั้น แปด ของ Central World ค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆที่อยู่ข้างๆนะคะ ทั้งน้องๆ บี เอ็น เค น้องบอสนะคะ น้องม่านมุกนะคะ ก็มาเป็นตัวแทนสำหรับศิลปินในวันนี้นะคะ วันนี้ต้องบอกว่าน้ำจิ้มให้น้องพูดดีกว่านะคะ โอเค
สำหรับวันนี้ใช่ไหมครับก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณ Japan Expo เลยครับผมที่เชิญชวนผมมาเนาะรู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วก็ดีใจมากๆครับผมที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานในครั้งนี้นะครับบอกเลยว่า Japan Expo ครั้งที่เก้าเนี่ยยิ่งใหญ่มากๆเลย
ค่ะ
นะครับมีถึง สิบเก้า โซนซึ่ง
ใช่
ยกญี่ปุ่นเนี่ยมาถึงที่ไทยเลยนะครับใครที่อยากเที่ยวญี่ปุ่นแต่ไม่มีโอกาสได้ไปนะครับก็เชิญชวนทุกๆคนนะครับผมมามาท่องเที่ยวกันได้เลยนะครับ
ในส่วนของ Entertainment นะคะ ที่คุณเกิร์ลได้บอกไปแล้วนะคะ ในปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ มีศิลปินไอดอลญี่ปุ่นกว่า สามร้อย ชีวิตนะคะ รวมถึงศิลปินไทยกว่า สองร้อย ชีวิตด้วยกัน รวมทั้งหมด ห้าร้อย กว่าคนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นรับรองว่ายิ่งใหญ่แน่ๆ ซึ่งม่านมุกเองนะคะ ก็จะขึ้น stage โชว์เดี่ยวในครั้งนี้ด้วยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่า Japan Expo เนี่ย น่ารักกับพวกเรา บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอทมาก
อืมอือฮึ
ๆ เลยค่ะเพราะว่าเชิญพวกเราเนี่ยมาร่วมงานทุก ๆ ปีเลย ซึ่งปีนี้ครั้งที่
ค่ะ
เก้า เนี่ย งานจัดยิ่งใหญ่ขนาดนี้พวกเราเองก็เตรียมโชว์ที่สุดพิเศษมาให้ทุกคนได้ชมเลยค่ะ แล้วก็เราได้เชิญชวนน้อง ๆ ของพวกเรา ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท มาด้วยค่ะ
เย้
ก็รอติดตามดูนะคะ
เย้
ใครอยากมาดูก็มาดูพวกเรากันเยอะ ๆ เลยนะคะ
ก็อย่างที่บอกวันนี้นะคะ ก็เป็นแค่ส่วนเล็กๆเลยนะคะสำหรับวันจริง สิบเก้า โซน ศิลปินนะคะ กองทัพญี่ปุ่นไทยจัดเต็มทุกโซนนะคะ ทั้งเรามีทั้งหมด ห้า เวทีด้วยกันด้านนอก สอง แล้วก็ด้านในอีก สาม นะคะ จัดจนไปถึงชั้น ห้า ชั้น แปด เลยนะคะ ก็คนที่มาขอให้เตรียมความพร้อมฝึกออกกำลังกายกันให้ดีนะคะ เพราะเราจะต้องไปข้างนอกข้างในตลอดทุกโซน แล้วก็รวมถึงเรายังมีในส่วนของ Creator นะคะ มี สตาร์ทอัพ มีในเรื่องของแฟชั่นโชว์ มีโอ้โหอนิเมะ มังกะ อาหารโอ้ต้องบอกว่าไปติดตามกันได้นะคะ ในเอ่อ official website ของทาง Japan Expo Thailand ได้สำหรับตารางงานทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นค่ะ ก็สำหรับงาน Japan Expo นะคะ เรามีด้วยกันปีละแค่ครั้งเดียวสำหรับมหกรรมญี่ปุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียนะคะ ครั้งที่ เก้า แล้วก็ขอให้ทุกๆท่านวันที่ สอง สาม สี่ ในลานเซ็นทรัลเวิลด์ด้านนอกและก็ด้านในนะคะ สิบเก้า โซนในการขอให้มาร่วมสนุกกันเยอะๆค่ะ อ๋อใช่ลืมไปเรามีในส่วนของเอ่อท่องเที่ยว ซึ่งท่องเที่ยวเรามี สอง โซนในการเป็น Travel Zone กับ Tabi Zone นะคะ ในงานนี้ตั๋วเครื่องบินก็สายการบินไทยก็มาจัดโปรแบบปังมากสายการบินไทยเวียดเจ็ตก็มีนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของเรียวกัง เจ อาร์ Pass เอ่อใครจะอยากจะขับรถเอ่อพูดง่ายๆท่องเที่ยวด้วยตัวเองก็สามารถที่จะมาเช่ารถข้างใน ยังมีนิปปง Travel Agency ก็มาร่วมพาแบบทุกเมืองของประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่เหนือจรดโอกินาวามาที่นี่นะคะ ใครชอบท่องเที่ยวญี่ปุ่น เตรียมมาซื้อตั๋วเครื่องบินที่พักเรียวกังรถเช่าทุกอย่างได้จัดเต็มค่ะ อ๋อ ไปลุ้นใส่นี่เลยค่ะคอสเพลย์นะคะวันงาน <laughs> ใครที่ใส่คอสเพลย์วันงานเราจับเลยใครจะได้ไปญี่ปุ่นค่ะและช่วยกันใส่นะคะ ชุดชุดเอ่อวันพีซนะคะเราจับสองรางวัลเป็น full package ไปประเทศญี่ปุ่นค่ะ พี อาร์ ก็ได้ค่ะ จะเป็นอะไรดีคะ จะเป็นตัวไหนดี <laughs> ได้ค่ะ ขอบขอบคุณมากเอาเอาอะไร
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอใส่ด้วยได้ไหมครับ
น้องน้องบอยชอบอะไร character ของของวันเอาเป็นซันจินึกว่าจะเป็นโซโล
อ่าลองดู โซโลอ่ะ
แหม
ได้นะครับ <laughs>
ได้ไหมโอเค มีกล้ามเปล่า
ไม่มีนิดหน่อยครับ
<laughs> นิดหน่อย นิดหน่อยอะค่ะ ก็สำหรับ Cosplay Parade มากันเยอะๆนะคะค่ะ